มาแล้ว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  กับการจับจอง AR 218 มา รุ่นนี้เป็นรุ่นอุ้มถังเหล็กท่อยาว 3.5 เมตร เครื่องยนต์ดีเซล 18 แรงม้า 3 สูบ เดี๋ยวไปรับชมกัน นี่คือรหัสเครื่อง AR 218 Aero Star ถังเหล็กสวยมากนะครับ สวยคลิปนี่มือ 2 จากประเทศญี่ปุ่น คนสงสัยว่าดูยังไง 2 แถวนี่คือรหัส 2 แถวนะครับ คือ 1 และ 2 นี่คือ 2 แถว สามารถเกี่ยวข้าวล้มได้เข้าตั้งได้นะครับ ความสูงสูงสุดถึงเมตร50 เซนไม่ต้องกลัวสบายมากลุยหล่มได้เลยเพราะช่วงล่างสูงอยู่ประมาณ 60 เซนลุยน้ำได้พอประมาณ เช่นเคยก็มีทั้งหมด2ระบบก็คือระบบนวดข้าวนะครับ ก็คือนวดด้วยตัวเปล่า คือยืนนวดใส่เข้าไปอย่างนี้ อันนี้คือนวดแบบ ยืนนวดข้างคันนานะครับ แต่โดยปกติแล้วเราจะยืนนวดทำไมให้เมื่อยนะครับ เราก็เกี่ยวข้าวแล้วให้เครื่องมานวดเลยดีกว่าจริงไหมครับ ต่อไปนี้คือวิธีการเปิดตู้นะครับ ใช้มือสองข้าง ซ้ายและขวาดันขึ้นดันขึ้นนะครับ แล้วยกขึ้นตรงๆอย่างนี้เลย นะครับ ตัวตู้จะยกขึ้นมา จากนั้นด้านหลังจะมีตัวฝากระโปรงค้ำให้เราค้ำนะครับ เดี๋ยวจะทับหัวเอาได้นะครับ ผมนี่คือวิธีการเปิด ต่อจากนั้นฝาครอบด้านในนะครับ เราเปิดฝาโดยการเปิดกิ๊บทางนี้ออกมา ปึ๊บ ตัวตะแกรงตัวนี้เป็นตะแกรงเหล็กแล้ว เดี๋ยวมองไม่เห็น ตะแกรงเหล็กแล้วนะครับ ยกออกง่ายๆ คือดึงขึ้นตรงๆนะครับ ดึงขึ้นชิ้นที่1จะออกมาดังต่อไปนี้ ชิ้นที่2สไลด์ขึ้นมาตามทันทีไม่ต้องกังวล แนะนำว่าใส่หรือถอดออกมาแล้วท่าไหนใส่ท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะผิดพลาดใส่ผิดได้นะครับ ดูนะครับ ความสึกหรอสึกน้อยมากเราเคลือบกันสนิมให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกังวลเราใส่ตามล็อกเดิมนะครับ แค่นี้เองก้มลงมาด้านล่างอีกสักนิดหนึ่งฝาดำๆอันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ คือน้ำมันดีเซลนะครับ ใส่ตรงนี้ถังบรรจุอยู่ที่ 20 ลิตรนะครับ เปิดฝาด้านล่างมาออกมาจะเป็นตัวฝาครอบสายพาน นี่คือสายพาน1เส้นที่มีความยาวนะครับ ช่องนี้คือพัดลม เราสามารถเช็คดูได้พัดลมวิ่งเร็วไม่เร็วสายพาน1เส้นนะครับ เราเปลี่ยนสายพานให้ใหม่หมดเช็คระบบ 30 รายการนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ลูกปืนช่วงล่างเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับร้านเรา นี่คือสวิตช์เต็มระบบ 30 รายการ ขยับเข้ามาใกล้อีกสักนิดหนึ่งลูกส้มๆตรงนี้ไม่ใช่มีไว้โชว์อะไรนะครับ มันเป็นบ่งบอกว่าตรงนี้คือประตูเปิดปิด เราดันเดินหน้านะครับ แล้วดึงออกมา แล้วโยกลง ข้าวจะร่วงลงข้างล่างเป็นการระบายทิ้งนะครับ เวลาเราเลิกใช้งานหรือเปลี่ยนข้าวชนิดเช่นข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณไม่ปิด คุณจะเกี่ยวข้าวไปหว่านข้าวไปทันทีนะครับ ใส่ให้ตรงล็อกนะ อย่างนี้นะครับผมครับนี่อันนี้ส่วนฝาหลังเปิดออกมาเพื่อเปลี่ยนระบบสับฟาง ดูง่ายๆนะครับ มีคันโยกสีดำๆตรงนี้นะครับ ดันเข้าไป โอเคดันไม่ลงอ๋อไม่ใช่โทษทีผิด <laughs> อันนี้นะครับ ดึงลงมาครับ ดึงลงมาสายพานจะอ้าออก แล้วก็ปลดสายพานออก พอปลดเสร็จตัวดำๆที่ผมบอกดันครับหรือดึงเอาดึงครับผม ดึงแล้วยกออกทันทีเอ้ย อ๋อต้องเปิดฝาบนสักนิดนึงไม่งั้นเปิดไม่ออกนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ดึงเข้าหาตัวแล้วปลดออกอย่างนี้เลยเห็นไหมเปิดออกกว้างได้เลยสามารถสวิตช์ด้านหลังได้เลยนะถึงด้านหลังตรงนี้มีไว้ทำอะไรตัวนี้นะครับเป็นแผ่นสไลด์ ขึ้นไป เพื่อต้องการทำความสะอาดข้าวที่มีข้าวเยอะนะครับถ้าเกิด ฟางข้าวเยอะหรือข้าวล้มเราสไลด์ลงมาให้สุด เพื่อให้ฟางออกหลังเร็วๆนะครับจะทำให้ข้าวเราสะอาดขึ้น ตรงนี้เลือกเอาตามใจนะครับโดยปกติถ้าเป็นข้าวต้นเตี้ยเอายกขึ้นนะครับจะสะอาดถ้าเป็นข้าวต้นยาวเอาลง ให้สุดเลยหรือข้าวล้มต้องลงให้สุดเพื่อจะทำให้ข้าวนั้นสะอาดเร็วขึ้นนะครับนี่คือวิธีการปรับแต่งของคูโบต้า ข้างในนี้สามารถดูเข้าไปข้างในได้ลึกได้เลยนะครับฝากไว้ตรงนี้ ขยับเข้ามาทางขวามืออีกสักนิดนึงจะเป็นตัวเก็บแบตเตอรี่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทุกลูกแล้วก็คู่มือการภาพ ของตะแกรงภายในจะเป็นแบบนี้ให้ดูกันคร่าวๆมี1จุดให้ดูเมื่อรื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะประกอบอย่างรวดเร็วให้ดูนะครับวิธีการดันเข้าไปตรงๆไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่ดังล็อกดึงสายพานเข้ามาที่เดิมแล้วเข้าล็อกทันที เสร็จแล้วสลับฝาหลังจากนั้นเราปิดฝาสีดำก่อนนะครับอย่าลืมดูล็อกด้วย เป็นเขี้ยวล็อกนะครับล็อกสีดำให้เรียบร้อยก่อน เพื่อความสวยงามจากนั้นตามด้วยสีส้ม โอ้ลืมบอก ในตัวของฝาสีส้มนั้นมีคู่มือสายพานอยู่ตรงนี้เห็นไหม สายพานอยู่ตรงนี้ครับสามารถแคปภาพได้สำหรับ AR มีทุกไซส์ทุกแบบสั่งที่ร้านได้เรามีจำหน่ายนะครับ เวลาปิดตู้ไม่ต้องกังวลว่าปิดแล้วจะเป็นอะไรนะครับปิดแรงๆล็อกลงไปเพราะว่าเวลาตู้นวดนั้นถ้าเกิดปิดไม่สนิทปิดไม่แรงไม่ล็อกตู้นวดระเบิดขึ้นมาสามารถทำให้เครื่องติดได้นะครับ เรียบร้อยประกอบเรียบร้อยเครื่องยนต์อยู่ตรงไหน อยู่ใต้เบาะเรานี่เองเพียงดึงออกมานะครับเราสามารถดูเครื่องยนต์ตรงนี้ได้เป็นรหัสคูโบต้า D110 นะครับผม D110 นี่คือเครื่องยนต์ดีเซล3สูบของคูโบต้า D110 ภาพรับชมอันนี้คือเกียร์ว่างอันนี้คือเกียร์ถอยนี่คือเกียร์เดินหน้ามีระบบเกียร์1เกียร์2นะครับช้ากับเร็วและเกียร์ N นี่คือคันเร่ง ตัวเกี่ยวตัวนวดเกี่ยวเข้าเร็วเกี่ยวเข้าช้าสไลด์ใบตัดซ้ายขวา ปรับคอรวงอัตโนมัติระบบไฟหน้าตัวปรับตะแกรง สวิตช์คันโยก ยกท่อและระบบปล่อยข้าว อันนี้คือระบบสับฟาง ไวนิดๆนะครับแต่ไม่เป็นไรผมเข้าใจว่าทุกคน ไปทันนะครับอันนี้คือระบบหน้าจอเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ พาไปดูซูมใกล้ๆนะครับสำหรับคูโบต้าตัวนี้พิเศษเพราะว่าปกติแล้วคูโบต้าไม่มีตัวอัดจารบีให้แต่รุ่นนี้มีอัดจารบีให้ทุกลูกเลยหมดกังวลลูกปืนแตกโดยที่เราไม่รู้เปลี่ยนก็ง่ายกว่าด้วยด้านขวามือตัวนี้คือสัญลักษณ์การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนทางนี้นะครับเป็นน้ำมันเครื่อง 15W40 ของคูโบต้าก็ได้ง่ายๆเลย ต่อไปนี้จะเป็นวิธีการใช้และทดสอบกันให้ดูนะครับสอบรถ AR 218 18 แรงม้า 3 สูบดีเซลนะครับขึ้นตู้นวดตัวเกี่ยวแล้วใส่เกียร์เดินหน้ากันเลยทีเดียว อันนี้เป็นเกียร์ช้านะครับผม ถอยหลังจะหยุดทันทีเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เกี่ยวข้าวต่ำติดพื้นได้เกี่ยวข้าวยกสูงได้ถึง1 เมตร 50 เซนสบายๆนะครับผม สามารถจอดได้โดยใส่เกียร์ N และเดินเกี่ยวนะครับเห็นไหมครับ ทำงานได้ อันนี้คือเป็นเกียร์ช้านะครับผมสลับเกี่ยวข้าวล้มต่อไปผมจะใส่เกียร์เร็วให้ดูนะครับ ผมจะลองถอยหลังดูก่อนนะครับผม ความเร็วสูงสุดในการทำได้ก็คือ2 เมตรต่อวินาทีนะครับลองเริ่มนะครับ1 2 3ลองดูนะครับ นะครับว่าความเร็วจะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับผม โอเคทดสอบได้เรียบร้อยจากนั้นผมจะให้ดูเกี่ยวกับท่อลำเลียงนะครับผมจะเบาเครื่องใส่ท่อนะครับ ยกท่อเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมนี่ยกท่อ มองไม่เห็นอีกแต่ว่าไกลเกินไปเดี๋ยวถอยหลังก่อนนะครับ นี่ครับผมมองด้านข้างดีกว่ายกท่อแล้วก็สวิงไป สวิงได้180 องศานะครับผมรอบตัวเลย นะครับแล้วก็กลับ ผมลืมบอกนะครับตัวนี้มีระบบสับฟางนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง นี่คือระบบที่แตกต่างจากของไทยนะครับผมนี่คือระบบสับฟาง เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับอันนี้คือระบบสับฟางนะครับเราโยก ปึ๊บเห็นไหมครับนี่คือสับฟาง แผ่นปิดกั้นฟางจะออกมาจากนั้นเราโยกปิดปุ๊บอันนี้คือปล่อยฟางยาวเราสามารถเลือกได้ว่าฟางสั้นหรือฟางยาวมีเบอร์ให้เลือกนะครับเบอร์1ถึงเบอร์5แค่นี้เองนะครับโยกปิดโยกปิดโยกปิดอันนี้คือความแตกต่างของคูโบต้า จากประเทศญี่ปุ่นนะครับผม ไปแล้วกับการรีวิวคูโบต้า AR 218 จากประเทศญี่ปุ่นมือ2 service โดยร้านนักบินอวกาศวันนี้ผมช่างเบิร์ดรายงานตัวนี้ service ทั้งหมด30 รายการเตรียมตัวส่งอีกแล้วครับผมติดจองไปแล้วสำหรับจังหวัดอุดร วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคลิปต่อเนื่องแต่ถ้าใครลูกค้าท่านใดอยากจับจองสามารถโทรจองจากด้านล่างได้เรา pre-order ให้จากประเทศญี่ปุ่นได้นะครับหรือมาเยี่ยมชมที่นครปฐมอำเภอบางเลนตำบลบางปลาได้ search Google ได้เลยนะครับชื่อร้านนักบินอวกาศถึงแน่นอนร้านเราใหญ่โตมากมาย เราสามารถ pre-order นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นให้ทุกคนได้เลยวันนี้ สวัสดีครับผม